สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ เรื่องเล่าข่าวเด็ด สงกรานต์ เตชะณรงค์ พาน้องปีใหม่กราบขอพรครูบาบุญชุ่ม เพื่อเป็นสิริมงคลกับชีวิต ยังคงทำหน้าที่คุณพ่อดีเด่นให้กับน้องปีใหม่สำหรับสงกรานต์ เตชะณรงค์ อดีตสามีนางเอกสาวแอฟ ทักษอร ภักดิ์สุขเจริญ ที่ทุกวันหยุดสุดสัปดาห์ สงกรานต์มักจะหาเวลาว่างพาน้องปีใหม่ ไปเที่ยวเล่นอยู่เสมอๆ ล่าสุดบนอินสตาแกรมของสงกรานต์ได้โพสต์ภาพน้องปีใหม่เข้ากราบสักการะพระครูบาบุญชุ่ม ขอพรเพื่อเป็นสิริมงคลกับชีวิต ด้านแฟนๆต่างเข้ามาเม้นสาธุ พร้อมกับบอกว่าน้องปีใหม่มีบุญมาก ที่ได้โอกาสเข้ากราบพระครูบาบุญชุ่ม บุญรักษานะคะน้องปีใหม่ มีบุญมากเลยน้องปีใหม่ อนุโมทนาสาธุด้วยนะคะ สาธุด้วยนะคะคุณปีใหม่ บุญรักษาเทวดาคุ้มครองนะคะหนูปี บุญรักษาพระคุ้มครองให้น้องปีใหม่ พบเจอแต่สิ่งดีๆ คนดีๆนะคะ สาธุค่ะ อยากพบมากที่สุดในโลกเลยค่ะ คุณสงกรานต์และน้องปีใหม่โชคดีมากๆ มีบุญมากๆ ตั้งใจทำบุญและตั้งใจอธิษฐานเลยนะคะ ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจาก T-News อย่าลืมกดติดตาม พร้อมทั้งกดรูปกระดิ่ง เพื่อแจ้งเตือนเรื่องใหม่ๆ จะได้ไม่พลาดรายการเรื่องเล่าข่าวเด็ด ขอบคุณที่รับชม แล้วเจอกันใหม่ค่ะ